สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนออย ธนา ยอมสารภาพมีปัญหาชีวิตคู่จริงเป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงหนุ่มมากความสามารถสำหรับออย ธนาที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาเรื่องขาเตียงหักจนหลายคนคาดเดากันไปต่างๆนานาซึ่งล่าสุดออยได้ออกมาสารภาพความจริงชีวิตคู่มีปัญหาจริงทำเอาแฟนคลับออกมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเชื่อว่าก่อนหน้านี้หลายคนได้รู้เรื่องราวข่าวลือในชีวิตคู่ของนักร้องนักแสดงหนุ่มคนนี้ออย ธนาที่ก่อนหน้านี้ถูกพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์กับภรรยาสาวเป็นอย่างมากมีการ unfollow กันจนหลายคนจับตามองความสัมพันธ์ซึ่งล่าสุดออย ธนาได้ออกมาเผยความจริงยอมรับสารภาพว่าเกิดอะไรขึ้นโดยได้บอกว่าผมลงเองเลยจะได้ไม่ต้องมีคำถามในใจครับชีวิตผมก็คนปกติเลยครับมีทุกข์มีสุขมีอุปสรรคเหมือนทุกคนชีวิตคู่ก็เช่นกันครับชีวิตคนจริงๆมันไม่ใช่นิทานที่จะมีแต่ความสุขคนอยู่ใกล้กันมีเรื่องให้ปรับกันมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างความคิดเห็นอาจไม่ตรงกันบ้างก็แก้ไขกันไปตอนนี้เราถอยออกมามองปัญหาครับเวลาคงจะบอกเราเองว่าเราควรทำอะไรและอาจจะเป็นผมเองที่เว่นเวอร์พร่ำเพรื่อทำให้ตีความกันไปผมว่าทุกคนก็เป็นแหละเมื่อเราเสียใจเมื่อหัวใจเราสั่นไหวสมองที่เคยสั่งการถูกต้องมันมักจะไม่ปกติเมื่อเราล้มมุมมองของเราจึงไม่เหมือนเดิมและเมื่อสติกลับมาเราก็คงจะดีขึ้นเองแหละเอาจริงๆมันก็เรื่องปกติของมนุษย์แหละครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับงานนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้อาจจะแก้ไขจนกลับมาเข้าใจกันแบบเดิมได้ในไม่ช้านี้ค่ะขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากจาม ดอท คอม ขอบคุณค่ะ